บรรยากาศค่อนข้างเอ้ยใครโทรมาไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังบรรยายเลย ฮัลโหลสวัสดีนั่งปลายสายคือใครอ่ะ
สวัสดีครับเตีย ผมชื่อว่าไมเคิล ผมเป็นเจ้านายของเตียนะ ผมแค่อยากจะบอกเตียว่า ผมขอให้เตียโชคดีกับงานวันแรกของเตียนะ พนักงานคนสุดท้ายในร้านนี้เขาอยู่ได้ไม่นานหรอก แต่ผมมั่นใจว่าเตียจะต้องทำได้ จนพนักงานคนนั้นเขาหยุดทำงานไปอ่ะ แล้วผมก็ไม่ได้ยินอะไรจากเขาอีกเลย แต่ว่าพนักงานคนนั้นเขาทิ้งโน้ตไว้บนผนังด้วยนะเตีย แต่ถ้าว่าหากเตียต้องการสูตรอาหารนะ เตียสามารถดูหนังสือของผมได้บนโต๊ะนะ แต่ถ้าหากเตียต้องการส่วนผสมอะไรอื่นๆ มันก็ยังมีในห้องเก็บของอยู่เยอะเลยเตีย แต่ว่าร้านนี้เราปิดเวลาเที่ยงคืนนะเตีย แล้วก็อย่าลืมล็อกประตูด้วยนะเตีย
เฮียแม่งโทรมาสั่งกูชิหายเลยเอ้ยหวัดดีครับลูกค้าคงแรก
เอ้าเตียทำไมมาร้านนี้ล่ะ หนูเคยเห็นเตียขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เวียดนามไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเตียถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
พอดีอ้วโดนขับไล่มาจากที่นั่งอ่ะว่าขายก๋วยเตี๋ยวของอ้วอยู่ดีๆอ้วโดนเด็กแว้งแม่งหลอกอ้วเลยต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนอ่ะมาตั้งหลักที่นี่ก่อน
อ้าวแล้วไอ้ทองของเตียล่ะ หมาของเตียไปไหน
หมาอ้วแม่งดงเด็กแว้งแม่งแทะกิงไปแล้วอ่ะเสียใจนะว่าเสียใจมากเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้วซื้อตัวใหม่ไอ้นั่งแม่งโง่ชิหายเลยแล้ววันนี้ลือจะสั่งอะไร
เออ หนูขอฮอทดอกชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวอ้วจัดการให้แล้วมันทำยังไงวะนี่คู่มือ อ๋อ อ้วค่อนข้างที่จะเข้าใจ ลูกค้าเดี๋ยวเรารอสักครู่นะเดี๋ยวฮอทดอกอยู่ไหนวะ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าวแม่งไม่สมมาดุงกับโต๊ะกันวะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเด้งออกจากโต๊ะตลอดไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วก็จับมีด ฮ่า อ้วได้อาวุธแล้ว นี่ลื้อดูนี่ดูนี่ อ้าวไอ้เหี้ยอ้วขอโทษ นี่ดูไงคงเก่งเขาทำกังเดี๋ยวอ้วหยิบให้อัพนะเดี๋ยวอ้วทอดให้ ไอ้ย่ามังสุกหรือยังวะ ไอ้นั่งสีมังสุกแล้วใช่ไหมหรือว่ามังยังมาสุกไอ้ยา อันนี้น่าจะสุกแล้วนะ หรือ อ้วต้องหาถุงไหมหรือว่าอ้วส่งให้หรือได้เลย เอาไปเลย ชิ้นนี้น่าจะสุกกำลังดี เชิงรับประทานได้เลย อ้าวแม่งเรื่องมากจังวะอ๋อ อ้วต้องใส่ขนมปังด้วยอ้วขอโทษฮอกดอกได้แล้วไม่ใส่อะไรนะฮอกดอกธรรมดา เอาไปเลย
อืม ขอบคุณมากนะเตีย มันอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้เงินของเตียนะ
ให้มาเท่าไหร่วะเฮียดูไม่ได้ด้วย ลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีครับเตีย ผมขอเบอร์เกอร์กับชีสได้ไหมครับ
โอเคได้เลยเบอร์เกอร์กับชีสนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูคู่มือกล่อง เฮียแม่งบิงไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ต้องห่วงนะลูกค้าอาหารตกพื้นนี่เป็นอาหารสุกเด็กของเรามันตกพื้นตลอดรับรองกินได้แน่นอนเบอร์เกอร์ใส่ชีสได้แล้วเชิญรับประทานได้เลย
มันอร่อยมากเลยเตียขอบคุณมากนะเตียที่ทำอาหารอร่อยๆให้ผมกินอ่ะเอานี่เงินของเตียนะ
ขอบคุณมากเลย หวักดีหวักดีคุณลูกค้าจะรับอะไรดี
ผมขอเบอร์เกอร์แล้วก็ฮอทดอกด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสองอันนี้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะครับแต่ว่าเตียต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าผมต้องรีบไปอ่ะ
อย่าเล่นกูดิไอ้เฮียเอ้ยกูเพิ่งจะมาใหม่กูทำได้เร็วสุดเข้านี้แหละสายซอสมะเขือเทศใช่ไหม อ้าวไอเฮียตาอ้วเขแสดงว่าอ้วสามารถทำสัญลักษณ์ไว้บนผนังได้สินะ ได้เลยได้เลย ได้แล้วได้แล้วซอสมะเขือเทศ
ขอบคุณมากนะเตียเตียนี่เก่งมากเลยนะและอาหารพวกนี้มันก็อร่อยมากด้วยอะเตียเดี๋ยวนะเตีย ข้างหลังเตียนั่นคือใครอะ
เฮียมึงอย่าเล่นอย่างงี้ดิไอ้เฮียเอ้ยอ้วมาทำงานกลางคืนครั้งแรกไงอ้วเดี๋ยวมึงก็โดนซอสมะเขือเทศปาใส่หัวหรอกฮั่นแน่ อ้าวแม่งไม่มีใครอ้าวไอ้เฮียเอ้ยอ้าวไอ้เวงเอ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวกล่องเดี๋ยวอ้วหาอาวุธกล่องแล้วไอ้เขียวเขียวนั่นคืออะไรวะ เดี๋ยว อ้วหาอาวุธกล่องเปิดไฟ เบรกเอามันทำงานผิดปกติเปิดไฟ อาวุธของอ้ว หวักนี่หวักนี่หรือจะสั่งอะไรไอเด็กเมื่อกี้แม่งเบี้ยวเงินอ้วเดี๋ยวแม่งโดนช็อกมะเขือเทศปลาใส่หัว
ผมชอบฤดูนี้มากเลยอะเตีย
ใครถามมึงกูถามมึงว่ามึงจะสั่งอะไรมึงอยากกินฝงเหรอไอเฮียเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นนะเตียเตียใจเย็นก่อน ผมขอฮอทดอกหนึ่งชิ้นแล้วก็ผักกาดด้วยนะใส่ผักกาดด้วยแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะเตียแล้วก็อันสุดท้ายก็ขอโซดาเย็นๆด้วยนะ
โอเคแม่งสั่งเยอะนะเดี๋ยวกูชาร์กมึงให้ถึงที่สุดเรียบร้อยแล้วคงลูกค้า เชิญรับประทานได้เลย
ขอบคุณมากเลยเตียแต่ว่าผมขอถามอะไรเตียหน่อยได้ไหม
จะถามอะไรอ้วนเหรอ
เตียทำงานที่นี่คนเดียวเตียไม่กลัวเหรอ
มึงอย่าทักกูเดกูยิ่งกลัวๆอยู่
เตียไม่ได้ยินเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนเก่าเหรอ
เมื่อมึงหุบปากไป
พนักงานคนเก่าเป็นเพื่อนของผมเองเขาเป็นคนที่ขยันทำงานมากเลยนะ แต่มาวันหนึ่งเขาก็ทำตัวแปลกๆไปอ่ะครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นเพื่อนของผมผมสามารถมองเห็นความกลัวในดวงตาเพื่อนของผมได้ชัดเจนเลยยังไงก็ตามอ่ะเอาเงินเตี่ยไป
อ้าวอีเวงไอ้เหี้ยแล้วกูปาเมฆใส่หัวมึงไง
ฉันคิดว่าเขาตามฉันกลับมาทุกคืนเลยฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงต่อไป
มึงนกแค่นี้มึงนกไว้ให้พ่อมึงอ่านหรือไง
สวัสดีครับเตียเตียชอบสัตว์หรือเปล่า
สักเหรอถ้าเป็นหมาอ้วกก็ชอบนะแต่ไอ้ทองแม่งโดนเด็กแว้งกินไปแล้วอะที่เวียดนาม
เตียเป็นคนรักหมาใช่ไหมตอนนี้ผมยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยอ่ะ
หรืออยากมีหมาเหรองั้นลือไปผูกคอตายที่ไหนสักที่นะเพิ่งขึ้นไปเอาหมาอ้วกลงมาด้วยนะไอ้ทองมึงน่าจะไปอยู่ข้างบนแล้ว
วันที่สอง สวัสดีเตียเตียทำงานวันแรกได้ดีมากเลยนะเดี๋ยวเนี่ยคนต่างเรียกหาอะไรร้อนๆในคืนที่หนาวเย็นแบบนี้ผมเลยมีเครื่องกาแฟน่ะผมจัดไว้ให้แล้วไม่ต้องกังวลนะเครื่องกาแฟอ่ะงั้นผมขอให้เตียโชคดีนะถ้ามีคนสั่งกาแฟก็เสิร์ฟให้เขาด้วยนะเตีย
เฮียแม่งเพิ่มภาระให้กูอีกแล้ว หวักดีแม่สาวน้อยหรือจะสั่งอะไร
หนูขอเบอร์เกอร์1ชิ้นฮอทดอก1ชิ้นโซดา1แก้วและกาแฟอีก1แก้วค่ะ
เฮียเอ้ยแม่งสั่งไม่สงสารคงทำเลย อ้าวไอ้เฮียเอ้ยอ้วไอ้เฮียเอ้ยแม่งเย็กแม่เอ้ยอ้วโยมผิดพลาดแม่งกิ้งไปไหนวะลือไปเก็บให้หน่อยได้ไหม ไอ้เย็กแม่กูว่าแล้วแม่งไฟแม่งต้องดับอีกรอบแม่งเอ้ยใครเจ้าของร้านแม่งไม่ยอมจ่ายค่าไฟเอ้ย พออัวหางไปอัวโดงแน่จะไว้ใจกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เฮียเอ้ยอยู่ไหนวะไอ้เฮีย
ฉันอยากจะกินเบอร์เกอร์2ชิ้นเบียร์1แก้วแล้วก็กาแฟอีก1แก้วนะ
อ้าวเฮียเอ้ยกูโยนผิดอีกแล้วลืมไปเก็บนะหลังพุ่มไม้นะอ้วโยนไปแถวนั้นอ่ะลืมไปเก็บได้ไหมอ่ะอ้วขี้เกียจทำใหม่แล้วอ้วขี้เกียจเดินเข้าห้องอ่ะมันไกลมากเลย
เมียผมเพิ่งทิ้งผมไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยสมควงแล้วสมน้ำหน้าอีดอกทอง
วันที่สาม สวัสดีครับเตียผมเจอชามไม้เจ๋งๆหลายอันเลยอ่ะตอนนี้ผมได้เพิ่มสลัดเข้าไปในเมนูแล้วนะเดี๋ยวผมจะคุยกับเตียทีหลังนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเพิ่มเมนูหาพ่องมึงอ่ะกูกี้ขี้เกียจทำอยู่
ผมขอฮอทดอกแล้วก็เบียร์ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวกล่องนะ มึงใช่คงวังที่แล้วหรือเปล่าอะวังกล่องหน้านุ้งอ่ะไอ้ที่แม่งมาแล้วไม่จ่ายตังค์อ่ะมึงแน่เลยอีเวงเดี๋ยวกูเอาซอสมะเขือเทศปาใส่หัวมึงเลยเนี่ยว่าจะไม่ทำอะไรให้ลืออีก
เตียเพิ่งจะปฏิเสธการรับใช้จากเจ้านายงั้นเหรอฮะ
เจ้านายเฮียอะไรมึงชื่อไมเคิลเหรอ
เตียทำผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วล่ะ
เฮียเอ้ยถึงเป็นเจ้าของร้านก็ไม่ควรทำอย่างงี้เดี๋ยวกูกระทืบแม่งเลย
เตี่ยเคยได้ยินเรื่องผู้ชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวานนี้ไหมครับ ผมได้ยินมาว่าภรรยาของเขาทิ้งเขาไปหาผู้ชายคนอื่นน่ะ
ว่าพอจะนึกออกนะ
ตำรวจพบแอลกอฮอล์ในเลือดของเขาเพียบเลยอ่ะอย่าดื่มแล้วขับนะเฮีย take care นะเฮีย
แม่งเอ้ย ความรักมักเป็นทุกข์ ความรักมักเป็นทุกข์มักหนึ่งไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียเอ้ยกูยังไม่ได้รักเนี่ยกูทุกข์แล้วเนี่ย กูว่าต้องเตรียมอาวุธไป ปากไว้ก่อน นะอย่านะอ้วมีมีดนะ อ้วมีเอ้ย เอาไปเลย
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ตำรวจพบศพแล้วนะครับเตีย
มีคงบอกเตี่ยแล้วเมื่อวัง
นั่นก็คือคนที่ทำงานที่นี่นั่นเองครับ
เฮียเอ้ยผิดคาก
เพื่อนของผมรายงานระบุว่าเขาถูกแทงมากกว่า50 ครั้งเลย ร่างกายเขาอยู่ในพุ่มไม้ใกล้สวนสาธารณะไม่ไกลจากที่นี่เลย เขาถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยในสายฝนนี้ ใครเป็นคนทำกัน อันนี้เงินเตี่ยนะ
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วใครคงท้ามาเฮียเอ้ยอะดรีนาลีนกูพุ่งเอ้ย ใครโทรมาอีก ฮัลโหล
ฉันสัมผัสได้ถึงความกลัวของเตี่ย
เรื่องเฮียอะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นใครมาจากไหนฮะลูกเต้าเหล่าใครนะกูไปตบหัวบุปการีพวกมึงเลย เนี่ย เอาตั้งมาไป นี่ โอ้ยได้นั่งพักสักทีไง เมื่อยจะตายแล้วไอเฮียเอ้ยไฟดับอีกแล้วกูว่าแล้วแม่งไฟแม่งต้องดับเดี๋ยวเอาอาวุธไปด้วย แม่งใครจะมาหลอกกูอีกก็ โอ้ย เฮียแม่งไฟดับอีกแล้วแม่งขยันดับจังเลยทำไมแม่งดับบ่อยจังวะ แม่งเอ้ยไฟฟ้าขัดข้องนะไอเวงเอ้ย แม่งของขวัญจากใครเนี่ย อันนี้คือกาดาก
หันหลังไป
หังหลังเฮียอะไรวะเอ้ยเอ้ยไอเฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วก็ค่อยคุยกันค่อยคุยกันไอ้เย็กแม่ปักปักปักเสาลิง มึงมาไอ้เฮียเอ้ยมึงมาเนี่ยเลยมึงมาตัวกูก่อนมึงวางมีดแล้วมึงวางมีดมึงวางมีดแล้วมาต่อยกับกูมึงวางมีดวัวจ้า เฮียจอกเลยเย็กแม่เอ้ยเว้งไงล่ะเจอกูฮ่าฮ่าฮ่า